รหัสของเขาคือ EG ค่ะ EG รหัส EG ค่ะ สินค้าพร้อมส่ง 7 สีใช้งาน อุ๊ย ราคาดีมาก คุณพี่ อ่ะ รหัส EG ค่ะ คุณพี่ใบนี้เมื่อเช้านี้ กัญญาขายสีน่าจะสีนี้แหละ EG 16 ขายไป 500 กว่าบาท มีอีกทรงหนึ่งที่โค้งๆ สวยๆ มีไหมเออ เปิด 2 รุ่นก็ได้ 2 รุ่นมา อ่ะ ตัวนี้รหัส EG ค่ะ คุณพี่ ป้าย 640 คุณพี่ CF ในไลฟ์กัญญานะ ไม่ต้องซื้อ 500 390 ก็พอ 390 งานหนังโทโกไม่ปั๊มแบรนด์ค่ะ ลักษณะงานด้านหน้าเป็นงานกระเป๋าใส่เหรียญแบบนี้ ด้านบนเป็นซิปค่ะ ใส่ธนบัตร ด้านหลังใส่การ์ดได้ 4 ใบ ใบนี้กระทัดรัดมากแล้วก็น่ารักนะ กัญญาทดลองใส่แบงค์พันแล้วใส่แบงค์พันพับครึ่งได้ค่ะ อันนี้คือบางเฉียบบางเฉียบใครที่ชอบงานกระเป๋าแบบสไตล์เล็กๆ เบาๆ บางๆนะคะ เอาใบนี้ได้เลย รหัส EG ค่ะ 390 บาทเองราคาดีงามเวอร์ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 5.2 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 3.2 นะคะ ฐาน 5.2 สูง 3.2 กระชับมือแบบนี้เลยกระชับมือ โอ้แล้วอย่าลืมกระเป๋าสตางค์ใบยาวอ่ะตัวนี้กระดุมด้านหน้านะคะ กระดุมด้านหน้าใส่เหรียญได้สักประมาณ 1 กำมือ ตามด้วยซิปบนค่ะซิปบนนะ ตัวนี้ใส่แบงค์พันนะคะ ตามด้วย 1 ช่อง ช่องเสียบตรงเนี้ย เอาจริงเสียบแบงค์ร้อยแบงค์ย่อยได้นะคะ แบงค์50แบงค์20เผื่อคุณพี่ท่านใดที่แบบว่าอยากจะเสียบแบบแบงค์ย่อยเอาไว้หยิบจ่ายค่ากาแฟค่าขนมแบบด่วนๆเร็วๆนะคะ ก็เสียบแบงค์ย่อย พับครึ่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่การ์ดได้อีก 3 ใบค่ะ 1 2 3 นะคะ ตัวนี้คือไซส์เดียวกันกับไซส์การ์ดปกติทั่วไปเลยสามารถเสียบการ์ดได้นะคะ สบายมากการ์ด 3 หรือการ์ด 4 ก็ได้ ด้านหน้ากระเป๋าใส่เหรียญด้านบนเสียบธนบัตรนะคะ ผ้าซับในของเขาตัวนี้จะเป็นงานผ้าร่มสีน้ำตาลค่ะคุณพี่เป็นงานผ้าร่มสีน้ำตาลเนาะสวยสุดสวยสุดสำหรับตัวนี้ รหัส EG ค่ะ รหัส EG 01สำหรับสีดำค่ะคุณพี่ EG 01สำหรับสีดำ EG 08สีส้มค่ะ EG 08สีส้ม EG 13 สีเหลือง EG 12 สีชมพูอ่ะกัญญาถอยหนีก่อนอ่ะ01 ดำ EG 08 ส้ม EG 13 เหลืองค่ะ EG 34 ตัวนี้ 34 นะคะ เขียวพาสเทลนะคะ ตามด้วย EG 25 เขียวเข้มค่ะ EG 16 ค่ะ สีเทา EG 12 ค่ะ สีชมพูเนาะ